สวัสดีครับ ก็มาถึงแล้วนะฮะคลองครับ แวะนู่นแวะนี่ครับกว่าจะมาถึงก็ สว่างพอดีเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่ฮะไหมคลองลอกใหม่ คุณเห็นหรือเปล่า เนี่ย เป็นไหมคลองลอกใหม่นะครับ ยาวไปโน่นเลยนะฮะ เรามาตรงนี้ ตรงนี้เป็นคลอง14นะฮะ เป็นคลอง14เราจะคลองกับเปล่าเนอะ หัวขอขอตัวซอ คันที่ใช้ วันนี้จะเป็นใช้ตัวคันซาดิส แล้วก็ ลอกจะเป็นลอก G-Max นะครับ G-Max 2021 ตัวใหม่ ลอก G-Max ตัวใหม่ เราเป็น G-Max ตัวใหม่ใช้ P 1.5 แล้วก็ อันนี้เป็นฟลูออโรคาร์บอน อันนี้แค่30 ปอนด์นะครับ ไปแล้วมุใช้ผมมุใช้ข้างนอกนะ น้ำแห้งไปเยอะครับ น้ำแห้งลงไปเยอะเลย น่าตีมาก ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะ แต่ว่า คิดว่าน่าจะมีตัวแหละ เพราะว่าไหมสวยนะถือว่าไหมสวย นี่ เช้านะ ใช้ไปกบยางเนาะเนอะ ชีวอจะน้อยจะกาอ๋อกายางเนอะ นั่นตอนน้ำมาทอดจะเนาะ หนุ่มเต้ ตัวนู้น เสียว คือถ้าจะมาตกแนวนี้ครับผัด ปลาช่อนนะ เดินลุยแบบนี้นะ แนะนำครับนี่ รองเท้าบูท ดีที่สุด แต่คอมบูทในน้องช็อกโกแลตเนาะ โอ้ ได้ปลาเยอะอยู่นะ ดูลุงเขาตก เขาดักไข่ ได้ปลาเยอะอยู่นะ ซูมให้ดูครับ ถึงไหมถึงไหม นี่ครับนี่ คำนะมีปลาช่อนไหมครับ มีปลาช่อนไหม ไม่มีเลยเหรอครับ อันนี้ดักไข่ปลาอะไรครับ อ๋อ ไอ้คลองนี้เขาล่อมาได้กี่วันแล้วเนี่ย อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครับ อ๋อครับ พอดีขับรถผ่านมาก็เลยแวะมาตีดูว่ามีตัวหรือเปล่า น่าจะมีอะเนาะ อ๋อครับ ครับไหนลุงเขาบอกว่ามีตัวนะแต่ว่าก็มีคนมาตีเยอะเหมือนกัน คลองก็ลอกได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าแล้ว คนที่นี่เข้าใจดี <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ เห็นลุงบอกว่าให้ไปฝั่งโน้นฝั่งสะพานฝั่งนี้จะมีตัวเยอะกว่า ฝั่งนี้ครับ แต่ไม่เป็นไร เราเดินมาฝั่งนี้แล้ว
เมื่อวานนี้
เขาดักไข่
16 เส้น
เนี่ยดูเขาดักไข่ดักไข่น้ำบ้าน ไม่รู้มีตัวหรือเปล่า โอ้ ตาน่าจะใหญ่อยู่นะ แสดงว่าปลาต้องตัวใหญ่ ตามตะข่ายถึงใหญ่ขนาดนั้น เราดูกันนะว่ามีปลาไหม ใช้ผมมันจะชนะ
มันใหญ่ๆ
ในตัวชีเนาะ
เรียกตัวกัน
น้ำลึกไหมครับ อ๋อไม่ลึกใช่ไหมฮะ บอกน้ำเหลือประมาณเมตรกว่า มีตัวไหม มีตัวไหม
ปลานิลปลาอะไรใหญ่ๆใส่เล็กได้ก็ลงมา
ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านี่ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้
16 เซน ใหญ่มาก
เท่าไหร่ครับ16 เซนเลยเหรอ
นี่16 เซน
โอ้
ตา
ตา
2,000 กว่า 2,000
<laughs>
2,250
อย่างนี้ก็ได้ตัวใหญ่เลยครับ
ทั้งตะกัวทั้ง
<laughs>
3,000 กว่า
โอ้ตาใหญ่มาก
โน่นที่เล็กๆยาวต้อง18 เซน
โอ้ ตาข่าย16 เซนนะถือว่าใหญ่นะ ถ้าได้ก็ไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ไซส์เล่นหลุดหมด
สวายปลานิล
สวายปลานิลโอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อดีกว่า มีนักตกปลามาด้วยนะครับนะพายเรือตกปลา ส่วนเรา <laughs> ไม่มีเรือ นะดูว่ามีตัวไหม กี่ตัวแล้วครับนะ กี่ตัวแล้วครับ <laughs> น้าบอกไม่กัดเลยเนี่ย เราก็ นะสายลูกมั่วเอาเลยกัน โชว์ผมมันใจ ชิมาก็มั่วนี่ตัวหนูขึ้นเขา ไม่ใช่ ข้างล่างมีพวกสว่างไหมครับนะ
มีครับ
มีใช่ไหมครับกระดิกตีไม่ได้เนาะ
ได้แต่ตียาก
อ๋อ
ขยะติด
เพชรซัดได้ไหมครับเพชรซัดน่าจะได้อยู่นะ
พอได้ครับ ได้อยู่ ตีก็ดีเลยผมตีออกกลางอ่ะ
กลางบ่อนะกลางคลอง
ข้างๆมันจะมีตอแบบเนี้ย
ตอเยอะ จริงน่ากัดมากเลยนะ
มันจะฝั่งประมาณ2 เมตรอ่ะตอ พ้นจาก 2 เมตรไปไม่มีตอหรอก
อ๋อ สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ จริงตอนนี้เพิ่งจะ8 โมงเอง แต่ว่าก็คงต้องย้ายหมายหรือไม่ก็ต้องกลับบ้าน เพราะว่าเราตกปลาเนี่ยเราตกปลาเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าต้องพบเจอกับอะไรบ้าง อย่างวันนี้เนี่ยมาก็ไกลนะ แต่ว่า แหมเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เซ็งเลยครับ สำหรับนักตกปลา เนี่ยครับ มาแล้วครับพี่ใหญ่เขามาแล้วพี่ใหญ่เขาไม่ให้ตกพี่ใหญ่เขาไล่เรากลับบ้าน พี่ใหญ่เขาใหญ่มากเนี่ยพี่ใหญ่มาแล้ว <laughs> โอ้โหพี่ใหญ่มาเต็มคลองเลย พี่ใหญ่มาแบบเนี้ยแล้วลูกน้องจะตกปลาไงแล้วพี่เอ้ยนี่ โอ้โห มาก็ไกลครับมาเจอแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้ววันนี้ Mus tsev no. โอ้ Ua tsaug no ces tau ntsia xwb lauj. No sawv, lawv tom khawb khawb khlong heev tiag tiag. Seb dej os, dej no xwb ces kawg mus tsev xwb no na. Twb tsis tau ib tug li. Sis mas tsis ua cas, mam li mus nrhiav chaw nws dua lwm qhov. Nws tseem uas yuav nkag ua taij xab phas, seb nws mus cas loj kawg, keej kawg. ดูครับ พี่ใหญ่มา ลูกพี่ใหญ่มา ลูกน้องเซ็งเลย ปลาก็ยังไม่แดก ตัวยังไม่ได้ อ้าว พี่ใหญ่ลอดใต้สะพานไปแล้ว ไปได้หรือเปล่าไม่รู้ โอ้ เอาละครับ เอาครับ เอาไง เอาไง Saib nws ua cas, qhov chaw ntawd me me xwb, saib nws nkag cas. Saib, nrau teb tus xab phas no piam kiag mas. Ua nws mus tau thiab lauj. โอ้โห ฝีมือ สุดยอด เรียบร้อยครับ <laughs> แบบนี้เรียบร้อย เรียบร้อย กูนี่แหละเรียบร้อย Khau no tiag. Tus no nws lub tsev, nws cab mus txog qhov twg ces nws nkees ces nws mus pw hauv no. Lub npaj lais nav. Nws lub cab lub pem ho lub no lub npaj lais nav, nws cab mus txog twg nws nkees nws pw hauv ntawd. Lub hotel ระดับ 5 ดาว ด้วย เยอะๆ ไป เราก็ สภาพนี้ก็กลับบ้านเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ นี่ ว้าวโธ่ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชม เฮ้ย นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่มันไม่หนี มันจะตายเปล่าวะเนี่ย นี่ อยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม มันไม่ยอมหนี ตัวใหญ่อยู่นะ หนอชิคาเคียไอ้ปลาช่อนน่ะ หนอเนี่ยปอโน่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  โกโห โกโห เคียว โอเค หลังจากตอนเช้า ที่เราไปตกปลาช่อนแล้วก็ พี่ใหญ่มาคือแมคโครมานั่นเอง ทำให้เราไม่สามารถตกปลาช่อนได้ช่วงบ่ายเราเดินมาเรื่อยก็เลยมาเจอบ่อนะครับเจอบ่อนี้ นะฮะ แล้วก็ได้มาขอเจ้าของเขาใจดีนะครับบอกว่าตกได้ พอดีเลยในรถเรามีอุปกรณ์ตกสปิวด้วยเขาบอกปลานิลมีเยอะนะฮะเขาบอกว่าปลานิลมีเยอะเราก็เลย มาขอเขาตกปลานิล เขาก็ให้ตกนะแล้วก็อาศัยสอยเหยื่อก็ จับกุ้งข้างๆตลิ่งเอานะ เหยื่อก็จะเป็นกุ้งนะฮะนี่กุ้ง นี่เลยกุ้งนะ นี่ กุ้ง จะตกไปพวงนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าปลามีเยอะหรือไม่เยอะเราต้อง นะใส่เยอะๆก่อน เผื่อว่าถ้ามันมีตัวเดี๋ยวเราค่อยใส่จะเบ็ดดอตะกงหนูเป็นเนาะ ลอก คันก็ คันสปิวเนาะแต่ปลายหักไปแล้วนะ <laughs> นี่ครับ เห็นไหมปลายหักไปแล้ว แล้วก็ คันนี้9ฟุตวีว่า ลอกก็กากๆตัวละ200-300นะเรามาดูว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ ลองดูมา ใช้ปตงเจียว เหมือนปานิโรชิ โอ้ยนะอุ้ยมาอุ้ย กินกินกินไปกิน ใจเย็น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 เอามามามา โอ้ยหนังไก่ กระเด็นกระดอน จบกับอีเฮ้ย มาแล้วครับตัวแรกโอ้โห นี่ ปลาตะเพียนนะครับตัวนี้ปลาตะเพียนไซส์สวยเลยนี่ ปลาตะเพียนโอ้โหไซส์สวย สวย นี่สีขาวจั๊วเลย มา เก็บไว้ก่อนเนาะตัวนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ สวยครับทอดกรอบอร่อยมาก เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ฮ่าฮ่ามาแล้วตัวแรก ปลากินแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยรุด โอเค รุด ปลาหลุด ปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับตอนนี้ปลาเริ่มเข้าแล้วนะฮะ มี อะไร อะไรของมึง อะไร กินปลาเหรอ มึงกินปลาเหรอ เอาครับเพื่อนๆตอนนี้ มีเพื่อนมาหานะมีเพื่อนมาหนึ่งตัว นี่ <laughs> มีเพื่อนมาหนึ่งตัว นี่ ไอ้เพื่อนหนึ่งตัวแหงนี่ไม่รู้หมาใครนะครับ เนี่ยไม่รู้หมาใคร เฮ้ยกัดกูนะมึง เรามีนี่เรามีหนังไก่เราให้มันกินดีกว่า เรามีหนังไก่เราให้มันกินดีกว่าเผื่อมันจะได้ชอบเราอุ้ยสัตว์แต่มือกูเหี้ย อุ้ย เอากินตัวนู้น นี่ โอ้หนังไก่ หนังไก่นี้เจ้านี้อร่อยมากกาชอบเลยเนี่ยเอาจริงอย่างเนาะ นี่ ไอ้อย่ากัดมือกูนะมึง นี่นะฮะ นี่น้องหมา ไม่รู้หมาใครเนี่ยอยู่ก็มาเดินมา อย่าเป็นเพื่อนกับเราได้เลย <laughs> ไป ไป เอา ไปซะแล้ว เอาเขียว ใช่ไหมคุณเนาะ มันจะเจ๋งในตัวเชียนเขียว ไปไหนวะ เฮ้ย กลับบ้านไป มันไม่ได้หนีนะฮะ มันร้อนนะ <laughs> มันไปอาบน้ำ มันไปอาบน้ำ อากาศมันร้อน มันไปอาบน้ำมานั่งตรงนี้ สัตว์มานั่งนี้มา มานั่งนี้ มานั่งนี้ เฮ้ย เอ้ยมึงฟังภาษาคนรู้เรื่องเว้ยมึงอะฮะ ฮะ นี่มึงฟังภาษาคนรู้เรื่องนี่หว่า ฮะมึงชื่ออะไร ชื่ออะไร นี่ไปอาบน้ำมาเปียกเลยมึงอะ เปียก นี่เป๋าหลัวนี่เอาหน่อเป๋าหลัว เราตี้ เราตี้ ซิสกูดกูด very good ดีมากดีมากดีมาก ดีมากนั่นนี่นั่นนี่ บางครั้ง มีหมาเป็นเพื่อนก็ยังดีกว่ามีเพื่อนเป็นหมาเนาะ เออนอนเลยมึงอ่ะเออ เอาเข้าไป เอาที่มึงสบายใจเลยกัน ปุยเหลียวจังเนาะ ครับ โดนของใหญ่นะไม่รู้อะไรนะครับ สมมันเชียงชิง คันเนาะ เฮ้ยคันเนาะ ใหญ่ ไปแล้ว ไม่ยอม โอ้โห ยอม ไม่ยอม ยี่สก ยี่สกยี่สก ขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย ยี่สก ว่าหันได้แบบนี้ ใช้ได้อยู่นะมันจะมีประมาณ 2-3 โลได้ ผมมาอ๋อโลตรงยี่สก นี่ ขึ้นตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน มาแล้วครับ นี่ครับโอ้โห ยี่สก ไซส์น่าจะประมาณสัก2 โลได้2 โลกว่าๆนี่ไซส์สวยเลยนะยี่สกนะ ไปยี่สกแล้วเนาะ ตัวลงก็ว่า สวย นี่ โอเคครับ อุ้ยเชี่ย ร่วง <coughs> โอเคครับ ก็สรุปแล้ววันนี้ เป็นว่า โหดมันฮาแต่เช้าเลยนะ ก็เจอเหตุการณ์หลายๆอย่าง นะ ก็ไม่เป็นไรนะ ตกปลากันอย่างนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างแต่ละวัน เนาะ ก็สรุปแล้วก็ ปลาช่อนนะได้อยู่2 ตัวแต่ว่า น่าจะเป็น อีกตัวนึงได้เป็นลูกคอกเนาะแม่คอกเนาะตัวใหญ่อยู่นะตัวใหญ่ประมาณโลกว่า ไม่พอดีไม่มีรูปถ่ายให้ดูต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีไม่ได้ตั้งกล้อง น่าจะเป็นแม่คอกแล้วก็ปล่อยไปแล้วครับปล่อยไปเลี้ยงลูกนะจะได้มีตกกันนานๆเนาะ <coughs> นี่ก็ผลประกอบการวันนี้น้องนะ ก็นี่ไง <laughs> ปลาช่อนไม่ได้ครับแต่ว่าได้ยี่สกไซส์สวยนะไซส์นี้ประมาณสัก2 โลได้2 โล แล้วก็ปลาตะเพียนอีก1 ตัว ก็มาตกสปิวเอาพอดี มาขอเขาตกสปิวก็โอเคได้อยู่ได้ตัวอยู่ จริงๆอ่ะปลาตะเพียนได้หลายตัวนะแต่ว่าผมปล่อยไปเนี่ยเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบกินก้างมันเยอะผมไม่ค่อยชอบกินปลาตะเพียนเนาะก้างมันเยอะก็เลยปล่อยไปก็เลยกะว่าเอายี่สกไปสักตัวนึงไปทำกับข้าวกิน ทำลาบเนาะลาบเนี่ยอร่อยลาบยี่สก ก็คงมี แค่นี้กลับบ้านตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะครับ อากาศร้อนมากวันนี้ร้อนมากเดือนเมษาร้อนสุดๆเลย นะ <coughs> โอเคครับก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องผมนะช่องใหม่เนาะน้องใหม่ ว่าไปตกปลาที่ไหนบ้างนะครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับ